บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจา อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหเส อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิอะ สพเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจา ยันนูนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามภลวาปุริโสสมันชิตังวา พาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตโค เอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส ตตาภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังโสสารถีวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโต สันติเกมังคาทังอภาสิเขตวาคิลังเขตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ เยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายา มนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเวเททัสสโสโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวหิสุมติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาหิสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธาภาสิ สามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุง เปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสพังอภิญญายะ ววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตต สหัสสาวยะขาภูมากปิระวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จัสสหัสสาหิมวตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสังหัสสายะคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาตตารโทปัสสสติ กันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโท ทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโร อุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทันละ มานาอัทังสุวานิกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาคูปัญจนิกาสถามายา กุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโรสุริยวัจจสาเอเตจันเยจาราชาโน คันธพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุ ภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐคูณภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตาราคูปายคาสหายติพิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปะเควิสุทธจักขูเวหายาสาเตวานามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคาราชานามาเสสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนา สารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุกิติจะมหาราโทนโมกีสหสตัญจะภริปุตตานังสพเพ เวโรจนาม <coughs> มกาสันนหิตวาภลิงเสนัง <coughs> ราหุ พัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง <coughs> เวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาคูมันทวลาหกาวสุอสุนังวาสโวเสโท สักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อริทกาจโรชา จะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสห ธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุเลยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาคู อาคูมโนปทุสิกาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหารุณาคูเท เวคานาสาสหาโอทาตะขยะปะโมคาคูเทววิจักขณา สทามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปัชุโนโยทิสา อภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กถากาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมานรติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเย สาธิสาสหะปวุฒาชาติมัคคีลัง โอคตินนามานาสวัง ทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปารมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพระมโลกานังมหาพมะปิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสราคู <coughs> ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาระเสนาภิกามิปัสสะกันนะหสามันทิยังเอถาคันนะห หาถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโวสมันตา ปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสเยปานินาตละมาหจะ สรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโต สวิชชุโกตถา โสปัจจุทาวัตติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายววะกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาวิภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญา ธิการสสะสัพพัน ตรายะยะนิวารณะ สมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสรักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อตุตระสตมังคลานุภาเวนะชพันนรังสยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถ ปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะเตสัง สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะ ธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะ สหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะสารพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยคะ รัตน รัตนต ยะ สารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะ โสกุปัทวะนุทุกขาโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรา ยาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะ ปะพะตะวะนะ ภูมิคังคาม หาส มุทธารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ยัคขตะ นักขัตตายขภูตานังปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตายขภูตานังปะปะคะหานิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตายขภูตานังปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวะขเมยานปฏิกังเคอนาคตัง ยถาติตัม มหินันตังอปปตัน จะอนาคตัง ปัจจุปนัญจโยธัมมังตัฏฐตัฏฐวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะ นุภโรหเย อาเชวะกินจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภเทการโตเตสันโตอาจิคเตมุนีติ อภินหปัจเวคขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตพยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตสัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว กัมมัสสโกมหิกัมมทายโต กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกัง วาตัสสะทายาโทภวิสามิ เอวังอัมเหอภินหังปัจเวคิตาพัง